หอการค้าจังหวัดน่านจัดใหญ่จัดเต็ม แถลงข่าวมหกรรมดนตรี Nan music festival สองพันยี่สิบสาม ต้อนรับการท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่น พบศิลปินชื่อดังตูนบอดี้สแลม ณ บริเวณลานป่าเป๋ยเฮือนฮังต่อ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวรายได้จัดหาเครื่องมือแพทย์และช่วยเหลือผู้ยากไร้ขาดโอกาสทางสังคม เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกา หอการค้าจังหวัดน่านร่วมกับภาคีเครือข่ายประกอบด้วยสำนักงานจังหวัดน่าน วาย อี ซี หอการค้าจังหวัดน่าน ประชาสัมพันธ์จังหวัดน่าน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานน่าน สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวน่าน สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่าน ชมรมที่พักน่าน องค์การพัฒนาพื้นที่พิเศษ หก และการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดน่าน จัดแถลงข่าวมหกรรมดนตรี Nan music festival สองพันยี่สิบสาม พบกับตูนบอดี้สแลม พร้อมด้วยศิลปินวงปั๊มและวงเยส ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณลานป่าเป๋ยเฮือนฮังต่อ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน
ต้องเกิดขึ้น โดยเฉพาะ การที่จะได้พี่ตูนตูนบอดี้สแลมมานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ
นายศรีรุ้งรัตนศิลาประธานหอการค้าจังหวัดน่าน
ก็ถือว่าเป็น outdoor ครั้งแรก
เปิดเผยว่าด้วยปัจจุบันประชากรของจังหวัดน่านเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ตูนบอดี้สแลม เพราะว่า
และเป็นพื้นที่เป้าหมายของนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ที่จะมา รู้สึกว่าจะเป็นปีขึ้น
ซึ่งมีบางพื้นที่ที่ประชาชนยังเข้าไม่ถึงบริการภาครัฐ
มีวงดนตรีสามวงนะฮะ วงแรก
โดยเฉพาะด้านสาธารณสุข
วงเยส
ที่ยังขาดแคลนอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์
ก็เป็นวงดนตรี ดังของในเมืองน่าน
ตลอดจนความยากไร้ของประชาชนในพื้นที่ห่างไกล
จังหวัดน่านของเรา เป็นวงดนตรีนำที่ เล่นอยู่บนเวทีของ
หอการค้าจังหวัดน่าน จึงได้จัดกิจกรรมเพื่อหารายได้
ตูนบอดี้สแลมเลยนะ ไม่ได้แยกนะ
นำไปสนับสนุนการดำเนินงานภาครัฐ
ไม่ได้แยก เวทีนะ ไม่ได้แยก
ที่ยังขาดแคลน โดยการจัดมหกรรมคอนเสิร์ต
คือเป็นวงดนตรีที่
Nan music festival สองพันยี่สิบสาม
คือเราให้โอกาส แก่วงนำเอาดอกแบบ อย่างนี้ได้นะ เราต้องใช้ กำลัง power ของโรงพยาบาล
ก็ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนจังหวัดน่านนะครับแล้วก็ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกภาคส่วนของจังหวัดน่าน
นายกฤษเพชรเพชรบูรณิน
นะครับโดยเฉพาะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านกล่าวว่า
ภาค ธุรกิจเอกชนพี่น้องคนน่าน นะครับ
ทราบว่าทางหอการค้าจังหวัดน่านจัดมหกรรมดนตรีคอนเสิร์ตนำรายได้จากการนำจำหน่ายบัตร
ผมกฤษเพชรพัชรบุรณินรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นะครับ วันนี้ก็มาร่วม ในการที่
หรือกิจกรรมต่างๆเพื่อนำไปทำประโยชน์ทางด้านสาธารณกุศล
ทางหอการค้าจังหวัดน่านได้จัดกิจกรรมนะครับ
ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดน่านทั้ง
ในคอนเสิร์ตของคุณ ตูน
สิบห้าอำเภอ
นะครับบอดี้สแลม
รวมถึง
ก็อยากจะ
จัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดน่าน
แจ้งว่าในกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจังหวัดน่าน
นับเป็นนิมิตหมายอันดีในการร่วมกันพัฒนาจังหวัดน่านให้ดียิ่งขึ้น
นะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ รายได้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
จะได้เข้าจังหวัดน่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีอันดีของจังหวัดน่านที่เราจะได้มีคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบนี้ขึ้นในพื้นที่ทั้งแสงสีเสียงเวที
นายชันชัยลิ้มสุวรรณ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่าน กล่าวว่าจังหวัดน่านต้องยอมรับว่านอกจากด้านภาคการเกษตรแล้ว ภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดน่านสร้างรายได้ให้แก่จังหวัดน่าน โดยช่วงปีที่ผ่านมาสร้างรายได้กว่า สามพัน ล้านบาท สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดน่านพร้อมร่วมขับเคลื่อนทุกมิติ ซึ่งดนตรีเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถดึงนักท่องเที่ยวเข้าจังหวัดและสร้างรายได้ให้กับจังหวัดน่าน
ลาวนะครับทางหลวงพระบาง แล้วก็สมาคมนักธุรกิจรุ่นใหม่ของทางหลวงพระบางนะครับเดี๋ยวทางหลวงพระบางก็จะมาเยี่ยมเยือนทางน่านด้วยในคอนเสิร์ตครั้งนี้รวมถึงทางเวียงจันทร์ด้วยผมก็ได้พูดคุยกับพรรคพวก
ผู้ที่สนใจเข้าชมคอนเสิร์ตในครั้งนี้สามารถติดต่อซื้อบัตรได้ที่หอการค้าจังหวัดน่าน ร้านเฮือนฮังต่อ ร้านกาแฟน่าน สถานบันเทิง เอ็กซ์ ทู Modern Funny จำหน่ายบัตรราคา หกร้อย บาท วี ไอ พี หนึ่งพันสองร้อย บาท บัตรโต๊ะ วี ไอ พี สี่พันแปดร้อย บาท จบการรายงานข่าว สำนักข่าวสยามนิวส์